อุ้ยหลังนี้โดนครับผม ยวบยวบแล้วครับ โดนครับโดนโดนโดน โดน ยวบ ดู action กันครับ ยวบ สวัสดีครับผม วันนี้พาปักเบ็ดนะครับผม มาเบ็ด20หลังครับ เหยื่อไส้เดือนนะครับผม เดี๋ยวไปใส่กันเลยครับ วิธีเกี่ยวเหยื่อนะครับผม จะเด็ดครึ่งก็ได้ครับ นี่ครับผม ลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวไปใส่กันเลยครับ
สามแล้วนะ สามหลังผ่านไปแล้วครับ เห็นแมงกะชอนเมื่อกี้มีตัววะ มา
ใส่หลังที่2เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปใส่กันต่อเลยครับผม ไปใส่หลังที่3ครับผม
ขายไหมครับเนี่ยชอบ
เดี๋ยวใส่ตรงนี้ครับ หลังที่3ครับ หลังที่3เสร็จแล้วครับผม ไปใส่กันต่อเลยครับ มา2คนนะครับผม มากับพานชายครับ
พานที่เก่งที่สุด
ป่าลากคันเบ็ดไปไหมนั่นนะพาน หลังนี้เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับผม สภาพหมายครับ รกมากเลยครับผม ไปใส่กันต่อครับ เดี๋ยวเราไปใส่กันต่อตรงนู้นเลยนะครับผม ไปอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งนี้ไปไม่ได้ครับติด ควายครับผม ควายเต็มทางเลยครับ เราข้ามไปฝั่งนู้นกันครับผม
สุดยอด
หลังนี้ให้พานชายใส่นะครับผม
หมาดอก
มุมนี้เราใส่สองหลังครับ
ลูกปลาไหลได้ไงวะ ฮะ
ไม่ใช่แล้ว หลังนี้ใส่เสร็จแล้วครับผม พานชายเดินไปใส่นู่นครับ เดี๋ยวเขาตัวใส่เสร็จก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามารอยามด้วยกันนะครับผม บรรยากาศครับ สวยงามครับผม ใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเรามารอลุ้นตอนหัวค่ำครับ แวะมาดูสองหลังนะครับผม หลังนี้โดนครับ เดี๋ยวเรามาปลดกันเลยครับผม ปลดเลยครับผม ปลาดุกครับ ปลาดุกครับ
มา ได้ หนึ่งแต้มครับ
แต้มแรกครับผม ถุงลี่ก็ไม่ได้มาครับ ไฟสวยเลยครับผม เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ แต้มแรกไซส์สวยๆครับผม เดี๋ยวเราปักไว้ใหม่ครับ ไปปักไว้ใหม่ครับ เดี๋ยวมันรอยามตอนกลางคืนครับผม สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็จะมืดไม่มืดนะครับ เรามาดูเหยื่อกันรอบหนึ่งนะครับผม ไม่รู้จะมีแต้มหรือเปล่านะครับ มาเช็คเหยื่อไว้เฉยครับ หรือว่ายามตอนมืดครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ หลังนี้โดนนะครับผม ไม่รู้เป็นปลาอะไรครับ ให้พานชายของเราไปเช็คดูครับผม นี่ครับคันเบ็ด ไม่รู้เป็นปลาอะไรครับ ถอนคันเลยนะพาน ถอนคันเลย ลงเลย เรามารอลุ้นนะครับปลาอะไรครับผม สู้ไหมนายพาน ไม่ใช่เปิดไปแล้วนะนายพาน มาแล้วครับ
หมิ่นมากครับ
ปลาช่อนครับผม
นี่ครับ
ไซส์สวยๆครับ ปลาเดี๋ยวปลดกันก่อนครับผม ไปลุ้นหลังต่อไปครับ เป็นไงครับนายพราน
ประวัติเบ็ดขึ้นฟังเลยครับ
ยวบหรือเปล่า
ปัดเบ็ดขึ้นฝั่งตรงนี้ เห็นไหม
อ้าว หลังนี้ตีครับแต่ไม่อยู่
นี่ครับ ดูเบ็ดครับ
เดี๋ยวใส่ไว้ใหม่ครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาละเบ็ดของเราแล้วนะครับผม 2 ทุ่มกว่าๆแล้วครับ ไปแล้วเราไปดูกันเลยครับผม หลังแรกว่างไงครับนายพราน
ปักครับโดนครับโดน
ปลาหมอช้างเหยียบครับ
สายใหญ่ ใช้ใหญ่ครับ ปลา <laughs> สายใหญ่ครับ
ได้แต้มนะครับผม ใส่ถุงรี่ครับ ตัวแรกครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมครับผม หลังนี้ให้พานชายลงไปดูครับผม ไม่โดนครับหลังนี้ ตอนนี้เราไปยามกันต่อเลยครับ รอลุ้นครับผม หลังนี้เบ็ดหายครับผม หายแซบครับ
ร้อยมั้ง
ไปทางไหนแล้ว ลากเบ็ดลงน้ำไปแล้วครับ
เฮ้ย อยากไปไหนตอนไหนเนี่ย
ถอนเบ็ดไปแล้วครับ หลังนี้ไม่โดนครับผม
อ้าว
หลังนี้ที่ได้ปลาดุกเมื่อเย็นครับ
หายไปไหน
ปลาถอนเบ็ดไปแล้ว หลังนี้ลากเข้าไปในพุ่มนะครับ ไม่รู้มีตัวหรือเปล่านะครับผม ลองดูกันครับ ไม่อยู่ครับผม ดูหลังนี้นะครับผม หลังนี้สายตึงครับ มีตัวหรือเปล่าครับ มีครับผม ปลาดุกครับ แต่ว่าตายแล้วครับ นี่ครับผม ตายครับขึ้นหายใจไม่ได้ เดี๋ยวขอตัวปลดก่อนครับผม เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราไปยามกันต่อเลยครับ หลังนี้โดนไหมครับ โดนครับผมปลาดุกครับ โดนครับ
นี่ครับสวย
นี่ครับ คืนนี้ได้3แต้มแล้วครับผม ยังเหลืออีก10กว่าคันครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นด้วยกันครับผม ปลดปลาก่อนครับ หลังนี้ว่ายังไงครับ อุ้ยหลังนี้โดนครับผม ยวบยวบแล้วครับ โดนครับโดนโดนโดน ครับ แรงครับผม ยังไม่เห็นตัวเป็นปลาเลยครับ ปลาช่อนครับผมเห็นแล้วครับ สายสวยครับ มาแล้วครับผม เดี๋ยวเข้าตัวปลดก่อนครับ ใส่ไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวไปยามกันต่อเลยครับ หลังนี้ว่ายังไงครับ อ้าว เบ็ดหายครับผม เบ็ดหายไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ
หลังนี้เบ็ดหายไปอีกแล้วครับ
ไปไหนไม่ได้เนี่ย ติดต้นไม้ไหน ติด เชื่อมั้ย
เดี๋ยวขอตัวหาเบ็ดก่อนนะครับผม สรุปหาไม่เจอครับผม หายไป2หลังแล้วครับ ดินแข็งครับปักไม่ค่อยลงครับผม ปลาถอนไปแล้วครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับผม
นี่ก็โดนอย่างนี้
หลังนี้โดนอีกแล้วนะครับผม ปลาหมอครับ ตายไปแล้วครับ ติดตายแล้วครับผม นี่ครับ เดี๋ยวปลดก่อนครับผม หลังไหนติดเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับผม หลังไหนไม่ติดแล้วก็ผ่านไปครับ เหลืออีก2หลังสุดท้ายครับผม จะมีแต้มให้เราเห็นอีกหรือเปล่าครับ ยวบเลยครับ ยวบ ยวบแล้วยวบ โดน ยวบ ดู action กันครับ ยวบ
อ่ะ นั่นแหละห้อย
ยังอยู่ครับผม
มัดเชือกไว้นะ
ไปแล้วครับไปแล้ว
เฮ้ย
ดูแอคชั่นกันนะครับ เอานายพรานมาจัดการ ดูบดูบ ปลาอะไรมาลุ้นกันครับผม
จับมัน นี่ปลาดุก ปากหลุด
ไปแล้วมั้งนายพราน ดูอยู่
ปักเอ้ยปลาดุก
โดน ปลาดุกครับ ใส่ถุงกันครับผม
โอ้แรงมากครับ
ไม่น่ารอมือเลยครับ ใส่รีเลย
โอ้แรงมากครับ
อีกหนึ่งแต้มสวยๆครับผม เดี๋ยวขอตัวปลดให้เสร็จก่อนครับผม สรุปยอดคืนนี้ครับผม ได้6แต้มครับรอบนี้ เดี๋ยวมันรอลุ้นรอบตอนเช้าครับผม เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยครับผม ตอนเช้าเดี๋ยวมายามด้วยกันอีกหนึ่งรอบครับ พร้อมกู้เบ็ดครับผม ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ไปครับ สวัสดีครับผม เช้านี้เราพามากู้เบ็ดนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันเลยครับ แต้มที่1ครับผม ตอนเช้าครับ สุดยอดครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเลยครับ เดี๋ยวเรามายามหลังนี้ครับผม นิ่งๆครับ เหมือนจะไม่โดนครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นหลังต่อไปครับ
โดนมั้ย
หลังนี้หมานปลาไหลครับผม หนึ่งแต้มครับ พยายามกันต่อเลยครับ ว่าไงครับนายพราน
เลี้ยงเบ็ดหายไปไหนฮะ
ไปลุ้นหลังนี้ครับผม แล้วเราไปดูหลังนี้ครับผม เบ็ดหายไปอีกแล้วครับ โอ้รอยดิ้นเป็นบึ้งเลย
นู่นน่ะไม่ใช่ข่าวหรือ
นั่นน่ะ
น่ะ
ใช่ไหมน่ะ
อะไรบ้างรู้
ไม่ใช่อ่ะ
ฮะ ใต้น้ำแล้ว ใต้น้ำ
ยากจริงจังไม่พันมึงเลยมั้ง อย่างนี้เลย
อะไรวะ ไก่นาน วัดใหม่ดิ ปีนใหม่ดิเจ้า อะไรวะ
หายไปอีกแล้วครับผม
มันน่าจะพันอะไรมั้งวะ ปลา อ้าว อะไรอ่ะ
เบ็ดหายไปอีกแล้วครับ
นกกวักอ่ะ
สามหลังแล้วครับผมเบ็ดหาย ชมหลังนี้ครับผม อยู่ครับ อยู่ครับผม ไปเดี๋ยวเราตั้งกล้องก่อนครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ หันหลายตลบจัดครับ ปลาช่อนครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ อีกหนึ่งแต้มครับผม ไปเราไปสุดยอดครับผม ผลงานตอนเช้านะครับผม ได้ปลาช่อนหนึ่งตัวครับ ปลาไหลหนึ่งตัว แล้วก็ปลาเล็กหนึ่งตัวครับ ปลายังไงเดี๋ยวเราไปสรุปยอดที่บ้านครับผม ไปครับ ผลงานที่บ้านนะครับผม พอได้กับข้าวครับ ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ